ผู้ชายยิ้มหน่อย
ฝนตก
ฝนตกมากเลย มีน้ำทำนาแล้วนะคะ คุณตาก็อยู่บ้านด้วย คุณแม่ก็ซื้อถังมาอีก เอามาไว้ เอารองน้ำตรงนี้
จ้างแล้วลงก้ามื้อนี้ เนี่ย จ้างเอาลง ออกมาเผากระถาง ฮะ นั่งเว้ามา อันนั้นออกไปส่งข้าวเขา เขาไม่ได้เดินกิน เราไปซื้อกับข้าว มื้ออื่นสิบ่
อันนี้ข้างบ้าน
เออ มื้ออื่นตายกาดกัน
คือแต่ทหารจะไปดำ
อยู่กับบ่
นั่งโทรเอิ้นอ้ายทหาร
นายอยู่กับลบบ่ นั่นกันเต็ก อีวิทย์เหม่อละ รอจะเหม่อ
เป็นหวัดพี่น้อง เออ เป็นหวัด ขี้มูกไหลตลอด แล้วเสียงก็เปลี่ยนด้วย
แล้วนี่เรื่องที่เราจะบอกว่า เออ พี่เบิ่ง เบิ่งแล้วเอามานั่งนี่
มันครึ้มมากเลย เปเป้ดูหน้าทหารสิเปเป้ ว่าแกทำอะไร
จะกองลาง
ฝนก็ตกเหมือนกัน บ้านก็อยู่บ่ไกลกันดอก แต่ว่าเขาเจ้าก็โทรคุยกัน เพราะว่าฝนมันตกคือกัน
เออ เนี่ย เรื่องไม่ได้แล้วน่ะ รูปน้ำดำ จังหวะน่ะ ฝนตกนี่มันก็ไม่ได้ดอกน้ำในงานโหน
พี่น้องเอ้ย เป็นหวัด
มีแต่จ้างคนลกก้าเฮ้อดำเอง โอ้ยยากเลย ไม่ได้ผู้คนกระต่ายไม่ยาก เบิ่งแล้วมารีบอยู่ตอนไหน เออ เอ็ดจาม เอ็ดต้นเสียง คือเริ่มมา โอ้ย
ตก
บ่
ผู้ชายก็นอนแอ้งแม้ง
ไม่ได้จัดหน้าเจ้าเลย
ไปส่งกับข้าวให้คนงานถอนกล้านะพี่น้อง
เอ้ย เออ
พี่น้องว่าคือว่าหวาน ไม่มีเวลาจะสวีทหวานเลย เพราะว่ามันอยู่ในช่วงคุณตาป่วย ต้องเบิ่งคุณตานำ
ออกมาเล่นด้วยนะ
แล้วก็ช่วงไม่มีน้ำทำนา นี่กำลังจะมีฝนตก สิได้เฮ็ดนา ดำนามื้ออื่น ดำนาแล้วก็สิได้กลับบ้าน กลับไปพักผ่อนที่อุบล คุณชายไปเลี้ยงคุณยายกับคุณตา คลองทางลูกเขยอยู่ มาจัดการให้มันแล้วทั้งนี้ ฝนตก ไม่ถ่ายให้เบิ่งเห็นฝนมา ฝนตกเป็นหวัดพี่น้อง มันเหมือนกับหัวเรามันชื้นน่ะ อาบน้ำ ฮ้อนแน่ก็อาบน้ำ ฮ้อนแน่ก็อาบน้ำ จังซี้นะคะ ผู้ชายหันหน้ามา เปี้ยง
ก็เป็นตลอดหน้าสด
บ่รอมาถ่ายเอาข่อยเด้อ หน้าสดมากเลย มันร้อนมากเลยเนี่ยพี่น้อง ข่อยจั่งได้ตุ้มผ้านอน แล้วก็พัดลม ที่เอา อ๋อ เปรี้ยวเข้าไปละ เป็นหวัดนะ อุ้ย น้ำแบบนี้
เอ้ย เอาเลยค่ะ
เฮ้อ ตายแล้วบัดนี้นะ แม่เขาวางไว้มันไม่ตรงเลย เอ้า อ๋อ แม่เขาวางทับกับไม้ไว้
เอาขึ้นแม่จ้า เอาขึ้น ขึ้น ขึ้นมานั่งอยู่นี่นะ
เอาไม้กวาดกวาดเอาเร็วๆ เอาไม้กวาดก้านมะพร้าวเนี่ย นี่ นี่ ไม้กวาดก้านมะพร้าวอยู่นี่ นี่ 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 อ่ะ นอนเฝ้าเพิ่น นอนเฝ้าคนป่วย ป่วยทั้งสอง ล้างบ้านเรียบร้อย ต้องล้าง เมื่อเช้าก็ล้าง แต่เป้ มันมีอะไรอยู่ตรงใต้ถังบอก
นั่นแหละ มันว่าเลย
อ๋อ มันเงี่ยง อ๋อ อยากหัว ตาบอกมันเงี่ยง เป็นหวัดไหม อันนี้ก็บ่กวาดแน่นี่ หน่อยหนึ่งนี่
เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว
มันก็เปียกเจ้าของมันนี่ อูกระจ้าซื้อมาจากไหนพี่น้อง
เออ มะฮุ่งเบิดเลยหยัง ตำมะฮุ่งกินเบิด กินส้ม
ไปเอามาปะ
เอามาอันนี้ก็ไปเฮ็ดอยู่หอพุ่นละ กินมาอันนี้เลย
เอามะละกอมา แล้วก็น้ำใส่ในอันนี้มา ไอ้ถ้างั้นปิดคลิปให้ก่อน เดี๋ยวไปตำส้มตำขึ้นใต้ก่อน
เพิ่นว่าเป็นภาพเพิ่นนอนแล้วก็เติม
บ่เป็นหยัง เขาบอกไม่มีเวลาสวีทกันเลยกับพี่ก้อย
ที่นี่แลนเตอร์แลนเนอร์
แลนใต้แลนเหนือ เอาสิสวีทให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอามาหอมมึงจิกบาดเบิ่งสิไปตำให้กินนะ
ไป ไป
หอมก่อน
ไปเตื้อ เรียกว่าพาโฮ
ทุกทีหนึ่ง
บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ อยู่ดีมีแฮง วันเกิดปีนี้ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ <laughs> นี่ถ้าไม่ติดก่อนก็
สวัสดีค่ะ